Ever see if we are meant to be? It's terrifying, it's terrifying.
โอเคครับวันนี้อยู่กับผม จี ที เอ ซาตานนะครับผม กับเซิร์ฟมอร์แกนนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็จะมารีวิวระบบคร่าวๆนะครับผมอ่าตอนนี้ก็ยังคนโอนอยู่ สามร้อยสามสิบแปด เออช่างแม่งเถอะ อันนี้กดเองนะครับดูเชื่อเรือ นะครับผมโอ้ยมีคนเปิดเพลงโดนลิขสิทธิ์ นี่ครับกดเองนะครับนี่ก็จะเป็นร้านขายของต่างๆนะครับผมเอ้ากดซื้อไปละ แล้วก็นี่ก็จะเป็น quest นะครับผมสำหรับเด็กใหม่อะไรพวกนี้นะครับผม อ่า นี่ครับเป็นรถรถนะครับผม โอเคนี่ก็จะเป็นโรงเรียนนะครับผม อ่านี่ครับโรงเรียนก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอ่าโรงเรียนก็โคตรจะเยอะนะครับผมส่วนรถฟรีของเราครับก็เป็นจักรยานนะครับผมอ่ามันก็ก็เรียกได้ตรงนี้เลยนะครับผม ก็จะเป็นกดห้าอะไรวะ ไม่มี แล้วก็อะไรอะไม่มีเหมือนกันโอเคครับ แล้วผมก็ต้อง นับ จี พี เอส ให้ดูเลยนะครับผมว่ามีงานอะไรบ้างนี่ครับ สถานที่ทำถูกกฎหมายนะครับผมนี่ครับ เยอะเลยนะครับผมอ่าผมงานเก็บวิวก็ผมแนะนำเป็นงานซ่อมรถยนต์นะหรือว่าผลิตรถยนต์นะครับผมอ่าต่อไปครับกรณีผิดกฎหมายนะครับ บ้านกัญชาจุดขายกัญชาลักสายไฟนะครับผมอ่า แล้วก็สถานที่ต่างๆนะครับผม ก็มีเนี่ยครับเยอะเลยนะครับผมอ่าตลาดน้ำ เมืองอะไรพวกนี้นะครับผม ต่อไปเกาะต่างๆเนี่ยเกาะเกาะมอร์แกนเกาะโคตรเยอะ สถานที่เรียนปราดนะครับ เนี่ยปราดเป็นปราดหินผาปราดสายฟ้านะครับผมอ่า เลือกอิสระ กรุณาคลิกแผนที่เพื่อเลือกสถานที่อ้าวปา จี พี เอส จี พี เอส นะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมอ่า เว็บมอร์แกนก็คนเล่นเยอะเลยนะครับผมอ่า ตำรวจก็ออนอยู่สองคนมสิบสามมสิบหกแล้วก็ อะไรไม่รู้อีกสามแล้วก็ช่างสามนะครับผมอ่าสำหรับคนที่จะเล่นเซิร์ฟนี้ผมก็จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้ลิงก์ลิงก์ description ครับหรือลิงก์กลุ่มนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ